สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Summoner War ที วี นะครับผมก็วันนี้จะเป็นกิจกรรมพิเศษก็คือ Summoner War com to us เนี่ยแล้วก็ทาง ohbigz Tour เนี่ยได้ featuring กันนะครับผมจะเป็นรายการที่เราจะพาไปดูบรรยากาศของเทศกาลสงกรานต์นะครับผม Summoner War เนี่ยก็มีบูธอยู่ในงานด้วยนะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศทั้งสงกรานต์แล้วก็ความสนุกของกิจกรรมของเกม Summoner War ต่างๆแล้วกันนะแล้ววันนี้ก็ชุดแต่งเต็มยศนิดนึงนะผมจริงๆกะใส่เสื้อนอกเฉพาะเสื้อนอกแหละแต่ว่าวันนี้ผมไปนามตัวแทนของตัวแทน caster Summoner War Thailand นะฮะก็เลยต้องแต่งแบบจัดเต็มนิดนึงนะครับผมยังไงก็เจอกันครับผมเดี๋ยวพาไปลุยบรรยากาศที่สยามแล้วไปลุย โอเคครับผมก็คอนโดผมเนี่ยอยู่ติดกับใกล้ๆสยามนะครับผมเราก็เลือกที่จะเดินไปดีกว่าจะได้เสพบรรยากาศเตรียมความพร้อมด้วยนะถือว่าเป็นการ warm up ก็เดี๋ยวเรารีบเข้ามุ่งตรงสู่สยามบูธ Summoner War กันเลยดีกว่าครับผมไปลุย ก็ตอนนี้เราได้ออกเดินมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับผมก็ตามการคาดการณ์ครับผมว่าน้ำเต่าแตกไปหมดแล้วครับผมร้อนชิบเป่งเลยสมเป็นเทศกาลสงกรานต์นะฮะสำหรับปีที่แล้วฝนอาจจะตกรัวๆแต่สำหรับปีนี้บอกได้เลยว่าร้อนโคตรๆ <laughs> ปกติใส่เสื้อชั้นเดียวน้ำเต่าแตกง่ายอยู่แล้วตอนนี้ใส่สองชั้นนะครับผมสบายใจได้ไปเราเดินทางกันต่อครับผมใกล้ถึงสยามแล้วลุย โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึงสี่แยกสยามแล้วนะฮะก็ยังไม่เห็นบรรยากาศของเทศกาลสงกรานต์เท่าไหร่ไม่รู้ว่าเขาจะปิดถนนเหมือนปีที่ก่อนๆมาหรือเปล่าเอ้ยสยามปิดปะวะจำไม่ได้เหมือนกันนะฮะถ้าจะเอาบรรยากาศปิดถนนจริงๆน่าจะต้องไปแถวสีลมนะครับผมโอเคตรงแถวนี้ก็ยังมีก่อสร้างอยู่นะครับผมไม่รู้ว่าเราจะเดินทะลุไปจนถึงดิจิตอลเกตเวย์ได้หรือเปล่าคือต้องบอกก่อนนะครับผมว่า Summoner War Booth ตอนขบวน Summoner War เนี่ยนัดรวมตัวกันที่ดิจิตอลเกตเวย์ครับผมตอนนี้เราก็กำลังเดินไปอยู่นะฮะ <gasps> ร้อนชิบ ตอนนี้เราเดินมาถึงเห็นดิจิตอลเกตเวย์แล้วนะครับผมก็ต้องหาสมาชิกชาวแก๊งก่อนแต่ไม่รู้ชาวแก๊งอยู่กันตรงไหนแล้ววันนี้ใช่เทศกาลสงกรานต์หรือไม่ทำไมทำไมทำไมทุกคนไม่ใส่อะไรเลยทำเหมือนวันปกติไม่มีการถือปืนฉีดน้ำไม่มีการถือขันไม่มีการมีแป้งเปียกเอ้ยอะไรคือแป้งเปียกไม่มีอะไรเลยครับผมเหมือน normal life ทั่วไปธรรมดาเดี๋ยวลองดูก่อนนะฮะผมเชื่อว่าบูธ Summoner War ต้องอยู่แถวๆนี้นี่แหละผมสัมผัสกลิ่นได้แล้วเว้ย แปลกมากเลยยังมองไม่เห็นบูธนะฮะลองค่อยๆเดินหาดูก่อนผมยังไม่อยากโทรนะฮะยังไม่อยากโทรหาหาอันนี้เราหาเองตื่นเต้นกว่าตามนั้นเหตุผลแบบไม่มีเหตุผลอีกแล้วนะฮะ <laughs> เกตเวย์เปิดยังวะน่าจะยังไม่เปิดนะผม Summoner War Gangster นะฮะหายไปไหนหมดอ้าวเจอแล้วนี่ไงพี่นพสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับโอเคเจอชาวแก๊งคนแรกแล้วครับผมอะไรนะฮะอ๋อได้ใช่ไหมฮะเมื่อกี้เห็นยามเขายืนเฝ้าอยู่นึกว่ายังไม่ให้เข้าโอเคครับผมตอนนี้ก็เริ่มเห็นชุดของเทศกาลสงกรานต์อ้าวพี่นพไปไหนละตอนนี้เราเจอชาวแก๊งอุ่นใจแล้วนะฮะยังไงก็ไม่หลง <laughs> ชาวแก๊งทุกคนไปไหนหมดแล้วพี่นพ
กำลังโหลดของอยู่ฮะ
โอเคครับผมกำลังจัดเตรียมกันอยู่นะฮะเราอัดกันยาวๆ ตอนนี้เราก็มากบดานเพื่อรอสมาชิกชาวแก๊งมาสมทบ ก็ตามนั้นนะฮะ โอเค โอเคครับผมตอนนี้ก็ชาวแก๊งมากันครบเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็ค่อยๆบีบงานไปครับผมก็เดี๋ยวเราลองมาดูต่อไปนะฮะ โอเคครับผมวันนี้เราอยู่กับกองโค้ดคริสตัลที่เราจะแจกในวันนี้นะผมก็มารีวิวกันสั้นๆดีกว่าวันนี้ก็การ์ดค่อนข้างที่จะผลิตมาค่อนข้างจะดีพอสมควรนะฮะเป็นการ์ดแข็งรู้สึกว่าจะเป็นการ์ดกันน้ำด้วยนะฮะอุ้ย ยังไงก็มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆแล้วกันนะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยครับผมน่าสะสมนะฮะตามนั้น สวัสดีครับผมโอเคนี่นะผู้รับมารับโค้ดคนแรกนะฮะกิจกรรมยังไม่เริ่มมาซะแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเราดูกันยาวๆแล้วกันนะฮะวันนี้มากะหวังอะไรบ้างฮะ
ครับผม
วันนี้มี พี วี พี กับผมด้วยนะวันนี้
อ๋อถ้าเกิดแพ้ได้ไหม
รู้สึกว่าถ้าชนะได้ไม่ไม่ไม่เกี่ยวแพ้หรือไม่ชนะเขาบอกว่าแล้วแต่ความพอใจของผมเลยนะว่าแต่ถ้าชนะรู้สึกว่าจะได้กระป๋องน้ำ Summoner War นะฮะตามนั้นครับผมอุ้ยมาแล้วนี่ครับผม <laughs> ต้องถ่ายรูปคู่นี้นะผมแล้วก็แฮชแท็กไปนะฮะแล้วถึงจะได้คริสตัลโอเคครับผม มาครับผมก็แมตช์แรกของเรานะฮะผู้โชคดีมาจัดไปเห็นเขาบอกว่ากิจกรรมสำหรับของ ohbigz เนี่ย พี วี พี ครับผมแล้วทำยังไงก็ได้ให้ ohbigz พอใจผมก็งงเหมือนกันว่าอะไรคือทำให้ ohbigz พอใจถามมายังลองดูนะผมนี่เป็นผู้ท้าชิงนี่ท้าชิงกับเขาด้วยปะเนี่ย
ตาจริงด้วย
โอ้โหเก็บเก็บ
ตานี้เพิ่งเล่นเพิ่งเล่นได้สองเดือน
เพิ่งโอเคผมแล้วนี่ผู้เล่นกี่เดือนมานะฮะ
ประมาณปีหนึ่งครับ
ประมาณปีหนึ่งสู้เราสามปีได้ยังไงมาขอใส่ไปก่อนเลยมอนประมาณไหนใส่ม้าลองเชิงไปก่อน
โอ้โห ใส่ม้าเลยเหรอ
ลองดูใครจะไปรู้นะฮะว่าเราจะแพ้หรือจะชนะเรามอนสนุกสนุกไปเล่นดีกว่าตัวอะไรดีอ่ะให้เลือกตัวสุดท้ายสองตัวขอเป็นห้าดาวตัวไหนก็ได้ที่มี
จริงนะ
rune เฮ้ยไอ้นี่ไม่มี
ได้ครับ
rune ไอ้นี่เลเวลหนึ่ง
เอาใช่เหรอ
<laughs> กะกะเอากระป๋องน้ำเต็มที่เลยดิอืมมีอาร์คด้วยเหรอแบนตัวนี้ได้ไหมหรือว่าตัวไหนดีวะ
กิฟผมช้าแบนเลยพี่
ไอ้มีการหลอกล่อด้วยว่ะ
เอ้ยโอ้โห้
โอ ยต้องแบนต้องแบนอย่างนี้ต้องแบน
ทำไม เอาทำไมรู้มากด้วยโอ้โหต้องต้องแบนมันก่อน
แย่แล้ว ข้างเรามีฮิวป่าวะโอ้ยคืออีนี่ไม่ใส่ rune ไงประเด็นไปไปไปเลิกลีดก่อนโหข้างเราอีกแล้วนะฮะไม่มีลีดช่างมันไม่เป็นไรนะฮะกิจกรรมนี้เราอยากแจกครับผม นี่ขนาด เรียบร้อยตัวคีย์ stun ไปเรียบร้อยยังไง
เอาไฟก่อนดี
ยังไงอืมอืม
เรายึดกฎการแพ้ธาตุ
อ้าว ไป
เฮ้ยโอ้โหเอ็กโอ้โหเอ็กก็มา
อี เอ็กซ์ ด้วยว่ะ มาว่ะมาว่ะถ้าจะเกมพลิกนะคนแรก นี่มา Summoner War โอเคสวัสดีครับผมมานั่ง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 เดี๋ยวเอากระเป๋าลงก่อนนี่ร่วมทำกิจกรรมกันอยู่ฮะ โอเคตัวชุบไม่มีแล้ว
โอ้โหเอ็กหลดสตันทำไมพี่โกงจังอะ
เฮ้ยขอโกงบ้างเถอะแหมสู้กับ เอ ไอ แล้วโดนมันโกงมาเยอะแล้วขอสู้กับคนเราโกงบ้างรู้สึกว่ากิจกรรมเราต้อง พี วี พี ฮะเราถึงจะแจกโอ้ยไอ้บ้าเอ้ย
ขอหนึ่งศพ อี เอ็ก
นี่โดนตีโดนตีหนึ่งทีนะฮะอี
รู้ รู้
เอ็กซ์
รู้เรื่อง
รู้เรื่อง
รู้เรื่องหนึ่งศพ
เอาละสนุกวะละสนุกวะละ
หนึ่งศพ
กันแกล้งตัวแทน caster นะครับผม เดี๋ยวก่อนนะถ้าแปลงเป็น
ผมมาต้องเอามาให้ตายแล้วพี่ก็ต้องเอาอีฟิตให้ตาย
ตายไหมอย่างน้อยก็ติดเกาะอมตะแล้ววะ
อือ
เฮ้ยทำไมมันได้ อี เอ็กซ์ รัวๆเลยวะอีม้าเนี่ยของของกำลังมาเฮ้ยโอ้โหได้เฮ้ยเกมพลิกว่ะ
อือหือ เด็ดเค
เนี่ยนะครับผมเกม Summoner War มันเอ้ยบ้าเอ้ย
งานเข้างานเข้างานเข้า งานเข้า
ตายเลยเหรอ
เราต้องมาหนึ่งหนึ่งกับอีฟิตมืดผมแล้วแหละ
โอ้ยไม่ อี เอ็กซ์ ด้วยอ่ะ แล้วเกาะอีนี่ยัง
เรียบร้อยรู้เรื่อง
เฮ้ยยังยังไม่แน่ยังไม่แน่
อะไรไม่แน่เหรอ
skill เอ้ยทำไมเลื่อนเพิ่ม stun ไป
เฮ้ย
เนี่ยแหละเนี่ยแหละ
ทำไมมีสตันอะ
ครับผมโอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยเริ่มมากันเยอะแล้วเราจะ พี วี พี กันจนครบไหมเนี่ยมาแล้ว
มันใช่
auto เลยแล้วกันมาให้ เอ ไอ เป็นผู้ตัดสิน
อ่าได้
ไอ้บ้าเอ้ยม้าขนองศึกม้าขนองศึกอายเขาปิดก่อน
ได้ได้ ได้ได้
<laughs> เมฆเอ้ย
รู้เรื่อง
เรียบร้อยครับผมโอเคคนแรกนะครับผมกิจกรรม
รู้เรื่องครับ
Summoner War ก็ได้กระป๋องน่าจะได้กระป๋องป่ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโอเคครับผมคิดเต้าเนี่ยได้ทุกคนอยู่แล้วแหละมาโอเคครับผมตอนนี้มีน้องๆมาเริ่มมากันเยอะนะครับผมผู้ท้าชิงผมในวันนี้ก็เฮ้ยเอาชนะชนะแพ้คือเขาบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้ให้
ตันต้องเป็นของผมแล้ว
ohbigz เนี่ยพึงพอใจแล้วอะไรคือพึงพอใจก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็เอาเป็นว่าสิบคนแรกแจกทุกคนเลยแล้วกันตามนั้นนะเออชิวๆแล้วกันโอเคครับผมอย่าไปบอกใครนะ
โอเค เรียบร้อย ครับ โอเคเฮ้ยผมชนะ
แล้วเราไปแบนตัวเก่งเขาที่สุดอีกโอ้ ขอโทษ แขกรับเชิญเริ่มตีกันเองแล้วนะ มอนเราโกงเขานะขอโทษน้องเขาด้วยจริงๆนะครับผม
เพื่อนยังไม่ได้
โดน
turn กูเลย
โดนตัวแทน caster น้องเขาบ่นนะบอกกูยังไม่ได้ turn เลยทำไมพี่มึงตีเอาตีเอาขอโทษครับผม จบไหมโอเคครับผมเรียบร้อยนะฮะโอเคขอบคุณมากครับผมโอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยได้แขกมาอีกสองคนนะฮะโอเคซุกี้ยากิครับผมมา
มีแต่ตัวไม่มีรูน
มีแต่ตัวไม่มีรูนตัวโหดไหมมาบีดมองใส่ไปก่อนน่ารักน่ารักโอ้ยวาน้ำไหนบอกไม่โหดเดี๋ยวก่อนอ๋อมาแล้วครับผมมาพี่นกขอมารีวิวกระป๋องแบบสดๆร้อนๆหน่อยนี่นะครับผมของรางวัลสำหรับกิจกรรม ohbigz ล้ม ohbigz นะฮะเป็นกิจกรรมเป็นกระบอกน้ำสแตนเลสน่าจะสแตนเลสนะครับผมก็ถือว่าสวยงามในระดับหนึ่งนะครับผมโอเคสำหรับนี่ครับผมผู้ได้รับกระป๋องน้ำคนแรกนะฮะมาต้องถ่ายรูปก่อนพี่นก แก๊งนี้เขาก็ตีกันเองอย่างสนุกสนานนะฮะนี่ลงอะไรกันอยู่เนี่ย
ตีกันเอง
อ๋อตีกันเอง <laughs> ตีกันเองรอนะครับผมเรียบร้อยนะผมกระป๋องที่สองเป็นของนี่ไปนะฮะ
กระป๋องในกระติก
กระติกเออกระติกเขาเรียกก็เรียกก็เสียหายนั่นสิ <laughs> หันมาอีกทีเหลือกอริลล่าตัวเดียวเฮ้ยมีโอกาสชนะปะ
น่าจะมีนะ ถ้าไม่โดนดูดเลือดบ่อย
สวนหน่อยโอ้ยืนเป็น <laughs> เรียบร้อยไม่น่ารอดว่ะไม่น่ารอดครับผมอัดคลิปไม่อับอายอีกแล้วโอ้ยว่าเลือดฟื้นทุกเธอเลย
โอ้
โอ้โห จี จี ครับผมยินดีด้วยสำหรับป๋องกระป๋องที่สามของวันนี้นะฮะเฮ้ยเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกกระติกน้ำเออกระติกน้ำเราก็เรียกกระป๋องมาตั้งแต่ต้นนะโอเคยินดีด้วยครับผมเริ่มเริ่มเลยมั้ยเนี่ย
เริ่มเลยครับเริ่มเลย
โอเคมาสวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เพจ Summoner War นะฮะก็วันนี้โอเคครับผมก็หลอนแห่งอันติคารูสมาชิกกิวอันติคารูก็มากันเยอะเรียบร้อยแล้วนะก็ตอนนี้เราก็ค่อยๆ
ผมมาทั้งกิวเลย
พี วี พี ไปเรื่อยๆนะผมกดอัดหรือยังเนี่ยโอเคอัดเรียบร้อยนะฮะมา
กดอัดแล้วฮะ กดอัดไม่พอแบตจะหมดด้วยครับ
แบตจะหมดด้วยครับใช่อุ๊ยแบตจะหมดโอเคไม่เป็นไรวันนี้เรามีอีกสองสล็อตนะฮะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ล้มแขกรับเชิญไปแล้วหลายคนนะฮะนี่เป็นแขกคนล่าสุดที่เขาคิดจะมาปราบไม่สุดมากแต่เราห้ามประมาทนะฮะเกมนี้มอนสามสี่ดาวไม่ได้แปลว่ามันไม่เก่งชุดเดิมแล้วกันครับผมลองดูนะฮะว่าบอสอัฟโรที่เพิ่งพ่ายเราไปเมื่อกี้เจอมอนชุดเดียวกันคนคนนี้จะชนะหรือเปล่าคิดว่าชนะไหมฮะ
ร้อยละแปดสิบครับมั่นใจครับแพ้
ร้อยละแปดสิบโอ้โหดีครับผมความมั่นใจเป็นสิ่งสำคัญ อี เอ็กซ์ ก็เช่นกันมา
เฮ้ยแก้วน้ำน่ารักมากอยากได้
เออโคตรน่ารักเลยบางคนเขาก็ไม่เอาเวแก้วน้ำใช่ป่ะส่วนบ้างเถอะไอ้ลูกพ่อใส่ตั้งสามชุด
มึนไปดิมึนไปดิมึนเลย เฮ้ย วันนี้เราได้กระป๋องกลับบ้าน
โอ้ยไม่น่ารอดว่ะเรียกทรงแล้วเนี่ย
ขึ้นแล้ว
นี่ก็นี่ก็จะก่อแตกให้ได้เลยใช่ไหม
ตั้งดาวไว้ก่อนก็ยังดี
เฮ้ยแล้วเราจะล่อมันทำไมวะยังไงมันก็ต้องตีเราสามตัวอยู่แล้วโอเคครับผมสติเป็นสิ่งที่
อุ้ย
<laughs> สำคัญนะฮะยังไง
เฮ้ยนกแก้วช่วยทำให้หลับบ้างก็ได้นะ เฮ้ย กันไว้ก่อนเดี๋ยวเขาเปิดเอเข้ามาสตัน
แม่ง โอเคครับผมเราถือว่าเราเราอยากแจกครับผมคนนี้เราเว้นไว้นะฮะ
แล้วเราก็ยังจะก่อแต่เขาเรื่อย
ทุย ไม่ไรไม่ไรมาสำเร็จโทษเราเลยโอเคครับผมเรียบร้อยนะฮะกระป๋องป๋องถูกเอ้ยโอเคครับผมกระป๋องถูกแอดเข้าสู่ตัวละครนี้นะฮะโอเคครับผมขอบคุณมากฮะโอเคมาใครจะเป็นผู้ท้าชิงคนต่อไป อันติฮารูมาแล้วครับผมกับน้องบูมนะฮะซิปโป้ในกิวแล้วก็หลอนซ่าท้าตะลุยแล้วก็นัทนะครับผมเด็กชายนัทแล้วก็
เราอยู่กันหลอนนะครับ นี่ครับ
ohbigz ครับผมเอาหัวร้อนมาอยู่กันครบนะฮะวันนี้เฮ้ยจะมาเปิดสกอร์อะไรล่ะมาชนะสิบสองปู
อ่ะพี่ปูผมเดิมพันข้ามข้างพี่ปูครับ
มานะฮะ
อ่า
ชนะก็เอาไปเลยแต่บอกได้เลยนะครับผมว่าถ้าเจอกับบุคคลเหล่านี้ที่อยู่ในกล้องตอนนี้เราต้องเอาจริงครับผมเพราะแต่ละคนล้วนเป็นแบบสมาชิกกิวซึ่งมอนใส่สุดลุ้นจัดเต็มน่าจะเป็นแมตช์ไฮไลท์ของวันนี้นะครับเพราะว่า
ถ้าพี่บิ๊กชนะนะ
ดาวแดงดาวแดงเองยังจะเอาเอากระติกน้ำอีกเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะเราได้เลือกมอนก่อนวะดูซิว่าสองแดงเขาจะเล่นกันยังไงอ่านี่คือเล่นเหมือนตอนเจอคู่ต่อสู้สองแดงเลยปะ
รู้เรื่อง ลูกรัก
ใช่ใช่
ว้า
ต้องเอาจริง
ต้องเอาจริง โอ้ย
เวลาจะหมดแล้วนะพี่
เออปูมเวลาหมดปรับแพ้นะ
มา
ถือว่าไม่ได้กระป๋องเฮ้ยวาน้ำ
<laughs>
บ้าเอ้ยวาน้ำจะเอาตัวอะไรไปสู้ดีเนี่ยข้างเขามีฮิวข้างเขามีลบ buff ข้างเขามี stun มีทุกอย่างอ่ะ <laughs> มีทุกอย่างไม่ต้องไม่ไม่ต้องไม่รู้จะกันยังไงนะมีทุกอย่างที่ควรจะมีแล้วข้างเราไม่มีฮิวไม่มีก่อแตก <laughs> ไม่มีทุกอย่างเหมือนกันนี่ถ้าหลุดนี่ถือว่าปรับแพ้ไม่ได้กระป๋องนะฮะ
เล่นใหม่ครับ
<laughs> นี่ไงมาแล้วโอ้ เอ้ยได้อยู่ทำไมไม่มีใครก่อแตกเลยวะ
เฮ้ย เออผมยังงงเลย
นั่นดิมองไม่ค่อยติดเลย
นี่ไงพี่เล่นร้อยพี่ไง
โอกาสคิดที่เขาเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ติด
มันได้ อี เอ็กซ์ สามรอบแล้วนะ
เอาจริงเหรอไอฟินิกส์นะเออ
จริงเมื่อกี้มันติดแช่อยู่นะอย่าลืมเอ้ยเมื่อกี้มันติดสตันอยู่
งั้นให้ งั้นให้อภัยมันได้ ติดทุกอย่างที่ควรจะติด <laughs> แม่งเอ้ย ไม่ติดอามิวด้วย เฮ้ย
ยิ้มสิ่งที่ตึ๊กขออีกทีนึง
คลิปคลิปไปวิ่งไม่ได้บังคับคลิปไปสักตาเลยนะ
หลับเลย <laughs>
โอ้ โอ้
ไม่ได้ขยับ
เอาเอา
มันตายไปแล้วรอบนึงคิดไปนอนหน่อย <laughs>
<laughs> นี่นะผมสีหน้าสำเริงสำราญมีความสุข
อ่ะพี่ อ่ะอันเนี้ยของพี่เลย
เจ้าได้รับกระป๋องหนึ่ง อี เอ โอเคครับผมเรียบร้อยครับผมก็จบกันไปนะฮะจริงๆเรารู้ผลตั้งแต่ก่อนแข่งอยู่แล้วแหละโอ้โหมอนเขาจัดเต็มซะขนาดนี้นะฮะ
อ่ะพี่นัทเล่นเลยเถอะ อ่ะพี่นัทพี่นัทมาพิมพ์แนวพิมพ์แนวพี่
มามาที่เราอัดยาวเลยเมื่อกี้สู้ไปแปดนาทีถ้วนแปดนาทีที่ chimera ไฟของเราไม่ได้ขยับตัวเลยแม้แต่น้อยนี่เป็นสงครามภายในคิวนะฮะลองดูทำไมเขารู้สึกไม่ไม่มีไม่ไหวติงเลยนะเราแบนตัว damage ของเขาเขายังแบบนิ่งๆอยู่แสดงว่ามันต้องมีอะไรอะไรอยู่ใน combo นี้แน่นอนนี่ไงมาแล้วเมียมืด
เนี่ยเดี๋ยวพี่ลองดู ปึ้งเห็นปะเห็นปะไม่คิดเกาะยิ่งเลือดเยอะยิ่งยิงแรงก็คือว่าแล้วดูดเลือดให้ตัวเองด้วยแล้วนี่ก็เก็บตัวหนึ่งละ
ฮะ โอ้โห เยโด
เห็นไหมผมบอกแล้ว combo นี้นี่ยอดฮิต
เยโด
<laughs>
อืมเฮ้ยแล้วเรารีผิดตัวเราควรจะรีตัวชุบดิวะ ได้อยู่นะ อาจจะสวนได้ไม่แน่ นั่นแหละ
แชร์ติดบ่อยๆลดเกรดบ่อยๆก็น่า
ติดหมดเลย
นั่นแหละ
จะแพ้แหละพี่นัทอ่ะ
เอาอีนี่ก่อน
พี่วีมาแล้วนี่
อุ้ยสวัสดีครับผมอุ้ยสวัสดีฮะสวัสดีครับผมสวัสดีฮะโอ้ยมีสมาชิกอันติคารูมาเพิ่มแล้วก็สมาชิกสกิลสตอกเกอร์นะฮะสาวแกร่งแห่งกิลสตอกเกอร์อีวาสนั่นเอง
โทษที
อุ้ย
โอ้ย
นี่ครับผมให้ turn ตัวเองก่อนหายไปเลยอ่ามีตัวชุบเก็บตัวชุบก็น่าจบแล้วปะเด็กชายนั้นนะเราชนะเพราะเราเมื่อกี้ อี เอ็กซ์ รัวๆไอเนี้ยไอตัวตัวเนี้ยถ้ามันได้ อี เอ็กซ์ รัวๆเขาขี้โกงเลยเนี้ยแต่นี่กิงลมเพราะมันทั้งรีทั้งลดเกรดอะเราลดลดลดเกรดหมูด้วยเรียบร้อยครับผมเด็กชายนัดอย่างน้อยๆเราก็
มังกรน้ำมันขี้โกง
ยอดครับ
สุดยอดครับผมซิปโป้นายเป็นเหยื่อคนต่อไปของเรา
มาพี่ปูมาเล่นเร็ว
เมื่อแต่ก่อนครั้งนานอดีตเราเคยแพ้ซิปโป้มาแล้วรอบนึงนะฮะเราพูดดักไว้ก่อนเดี๋ยวน้องเขาเอามาข่มเรานะฮะอ่า
ไปวันนี้ผมจะแพ้พี่ละ
เมื่อแต่ก่อนเป็นบทเรียนวันนี้จะไม่เหมือนเดิมเฮ้ยสองแดงเลยวะบูม
ใช่พี่ผมสองแดง
สองแดงเลยเหรอเคสองแดงนี้ top เท่าไหร่ของของโลกวะ
หนึ่งพันพี่เนี่ย
เคโอ้โห โอเคครับผมเราจะพาไปออกบูธนะฮะกิจกรรมของบูธ Summoner War เมื่อกี้ก็เล่นกับแขกรับเชิญไม่ใช่เล่นกับแขกรับเชิญเล่นกับคนที่มาร่วมกิจกรรมไปหลายคนแล้วนะฮะตอนนี้เรากำลังจะพาออกไปดูบูธ Summoner War ว่าเขาจัดกิจกรรมกิจกรรมอะไรกันบ้างนี่นะครับผมเป็นบูธที่เขาแจกของกัน กิจกรรมก็ประมาณนี้นะฮะโอเคครับผมน้องญี่ปุ่นนะฮะเป็นรุ่นน้องโรงเรียนผมเองนะฮะไม่น่าเชื่อโลกกลมมากนี่นะครับบรรยากาศตอนกำลังแจกคลิปแจกไอ้โค้ดคริสตัลกันสดๆร้อนๆนะฮะ นี่เหลือเหลือกระป๋องอีกกี่กระป๋องเลย ประมาณครับ อย่าบอกนะเหลือกระป๋องเดียว no
หนึ่งสี่
สี่ใช่ไหมครับโอ้ดีมากครับผมโอเคครับผมนี่เป็นอีกหนึ่งทีมงานของเรานะฮะนั่งชิวงังชิว
ค่ะ
<laughs> สี่กระป๋องครับผมมา
ขอเราอันนึงนะ
มาเรามา พี วี พี กันตามกฎนะฮะเจอ ไอ ดี ชีวะแต่พี่วีเป็นคนเล่นนะฮะสามทองจริงๆไปได้สูงกว่านี้ปะใช่ไหม
อ๋อ จริง ๆ อยู่สองแดง
เอ้ยโอ้โหใส่ไปก่อนเอาไปขู่เขาก่อนหน้าโหดๆนี่แหละเนี่ยครับพี่วีถึงกับคุณคิดวันนี้เป็นแบบคนดูรูนดูมอนต่างๆนะฮะให้กับกิวอันติคารูหลายๆคนวาน้ำอีกแล้วหรือโอ้โหวาน้ำใส่มาทีงิดโอ้โห double วาปกติเจออย่างนี้เอาตัวอะไรไปสู้ดีนะควรจะกดยอมแพ้ใช่ไหม
ว่าและแพนด้าแสง
โอ้โห
ว่าแสงน่าจะแรงสุด
หุยแต่เราเก็บไอเนี้ยวาน้ำไม่ได้เราต้องอาศัยดวงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวอะไรดีวะ
แพนด้าน้ำกับว่าแสงกลัวตัวอะไร
อาการมันเป็นยังไงคะท่านท่านท่าน summoner caster อาการมันเป็นยังไงคะพี่
อาการมันเป็นยัง โอ้โห แคตเตอร์ อาการมันเป็นยังไง
อ๋อ มันเหลือสิบวิแล้วเนาะ
อืมอุ้ย
อ๋อใจเย็นๆนะ
อย่าเพิ่งมาเล่นใช้ความคิดอยู่
อ๋อ ได้เหรอ อ๋อเขามีเขามีกุนซือกันสองฝั่งเลยนะคะเขามีกุนซือกันสองฝั่ง
ต้อง
เรานั่งป่วนเนี่ย
อันไหนดี
เหมือนคนเราแพ้ทางมากเลยอะ
ไอบีมอยากจัดบ้าน
เฮ้ยหน้าจอโหลดเกมเป็นมอนเราแล้วล้าง
ตีกันเอง กดปิดจอก่อน
โอ้ยทำไมมันแรงจังแต่ละตัว <laughs> โคตรแรงเลย stun stun บ้างเถอะแหมไอ้ลูกพ่อ ใส่ rune stun ไม่ stun ตัวเลย
ชีวาสู้สู้ชีวาสู้ตาย
สิวะซื้อ เอาตัวอะไรก่อนดีเฮ้ยมันเราโปรวงมันไม่ได้นี่ฮะ
ใช่วาแสงไม่ติดสถานะอะไรเลยในเกม
no
ตีวาน้ำไม่ตายเลยแหละ
ใจเย็นนะ
อย่างอย่างน้อยๆเราเก็บสองดาวแดงได้ตัวหนึ่งก็ยังดีตอนนี้เราเป้าหมายเราเก็บตัวหนึ่งนะฮะ
โอบิกสู้สู้โอบิกสู้ตายโอบิกสู้สู้
มา คิดคิดว่าเราจะเก็บวาแสงได้ไหม ไม่ไม่ไม่เราตอนนี้เราเป้าหมายเราเก็บวาแสงเนี่ย
นางเป็นลูกเราเลยนะ
เฮ้ยอี
เฮ้ย
เอ็กซ์ อีกแล้วไม่เป็นไร
ไม่มันมี passive กันขี่ด้วย
เนี่ย
รอดไหม
รอ
ตาม
โอ้โห
chimera ขย่มลูกดอกพี่สวนแบบลูกดอก
มันแรงจัง เออ
ชนะเลย
เลือดทั้งทีมรวมกันเกินแสนนะบูม บูมใจเย็น
นั่นดิ
จี จี ค่ะ
จี จี ครับผมโอเคนะฮะ
แก้วเป็นของเรา